เด็กน้อย ยินดีต้อนรับ ก ไก่ ก ไก่ ขอไข่ ขอไข่ ขอขวด ขอขวด เชิญอ่านพร้อมฉัน เด็กน้อย เริ่มทดสอบแล้ว เชิญหาตอปะตักอยู่ที่ไหน คำตอบถูกต้อง เชิญหาฝอฝาอยู่ที่ไหน ตอบผิดแล้ว คิดอีกหน่อย เชิญหาฝอฝาอยู่ที่ไหน คำตอบถูกต้อง เชิญหาคอควายอยู่ที่ไหน คำตอบถูกต้อง
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านา ขอคนขึงขังขอระฆังของฟ้างองูใจกล้าจอจานใจดีชอชิงสีดังชอช้างวิ่งหนีตอโป้ลามดีตาตาเจอคู่กันยอหญิงโสภาดอชดาสวมพลันตาปะตักบุญนั้นตาพานเข้ามารอ พอนางมณโฑ